namo ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ namo ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ namo ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ต่อแต่นี้ไป ให้พากัน นั่งขัดสมาธิ ภาวนา การนั่งขัดสมาธิ ท่านให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง เป็นการ ระงับดับ นิวรณธรรม คือความง่วงเหงาหาวนอน ไม่ให้มากำกาย นิวรณ์ทั้งห้า กามฉัน พยาบาทถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉา นิวรณ์ทั้งห้ากิเลสทั้งห้าข้อนี้แหละ มันคอย มากีดกัน ไม่ให้จิตใจของผู้ปฏิบัติภาวนา ผ่องใส เมื่อนิวรณ์ทั้งห้าอย่าง มีอยู่ในใจของผู้ใด จิตใจบุคคลผู้นั้นย่อมเศร้าหมอง โดยเฉพาะถีนมิทธังนิวารณัง ถีนมิทธะความง่วงเหงาหานอน ถ้าเข้ามาครอบงำจิตใจผู้ใด แม้ฟังเทศก็ไม่ได้ยิน ฟังธรรมก็ไม่รู้เรื่อง ข้ออรรถข้อธรรมใดๆไม่สนใจ เพราะความง่วงเหงาหานอนเข้ามาทับถม พระพุทธเจ้าท่านจึงให้นั่งขัดสมาธิ ตั้งตัวให้ตรง <coughs> ดูพระพุทธรูป จะเป็นหลวงพ่อชินราชหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อต่างๆไม่ว่าท่านนั่งแบบไหนท่านยืด ตัวขึ้นยืดบั้นเอวขึ้นซื่อกลง กระดูกสันหลัง ตั้งตรง ความง่วงเหงาหานอนจะไม่ได้มาครอบงำได้ และการนั่งนี่แหละแสดงออก ซึ่งความสง่าผ่าเผยของแต่ละบุคคล ถ้าผู้ใดนั่ง ภาวนา เรียกว่าก้มไปข้างหน้า บางคราวก็เรียกว่า เอาหัวลงจดพื้น หลับไปเลยก็มี อันนี้เรียกว่า นิวรณ์ทับถม นั่งตัวมันซื่อเหมือนไม้เหมือนพระทอง พระพุทธโลกทองท่านไม่นั่งแอวกล่อมท่านนั่งซื่อตรง แสดงว่าพระพุทธเจ้าของเรา ท่านสละความเจ็บปวดทุกขเวทนา อันใดเกิดขึ้น ท่านไม่มายึดมั่นถือมั่นว่าท่านเป็นผู้เจ็บผู้ปวด เป็นเรื่องของขันธมารโลกประขันเขาเจ็บปวดท่านไม่เข้ามายึดว่า เอวของข้ากระดูกสันหลังของข้าท่านไม่ว่า มันเจ็บปวดทุกขเวทนามึนซาอะไรก็ตามในแข้งในขาทำใจให้เฉยๆไว้ เจ็บเท่านี้เป็นเท่านี้มันไม่เท่าไร เวลาคนเราเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าถึงคราวที่จะ หมดชีวิตนั้น ความเจ็บนั้นเรียกว่าเหลือที่คนเราเจ็บนี้อีก เมื่อเหลือไปก็เรียกว่าตาย นั่นเรียกว่าเจ็บอันใหญ่หลวง <coughs> ยังมีขวางหน้าเราท่านทั้งหลายอยู่ ดังนั้นต้องต่อสู้ ยกจิตยกใจให้สูงส่ง ปริพุนสติมีสติ เฉพาะหน้า สติความระลึกได้ บริเวณหน้า หน้าหมายถึงคอด้วย คอนี่แหละ นั้นมักจะ นอกจากบั้นเอว หลังกองแล้วก็ยังคอก้มด้วย คอก้มนี่ก็หลับได้ ฉะนั้นอย่าให้มันก้มมันตั้งคอให้ตั้งซื่อตรง เหมือนกระดูกบั้นเอวกระดูกสันหลัง เขาตั้งตรงต่อกันคอก็ต้องกระดูกคอก็ตั้งให้มันเที่ยง ถ้าคอพับลงไป หลับได้ บางคนก็เสียงกลกรอกกรอก คอมันพับลงไป ฉะนั้นอย่าให้มันพับ ตั้งตัวให้เที่ยงตั้งใจให้เที่ยงใจเที่ยงนั่นสำคัญที่สุดใจเที่ยงตรงคงที่ก็ จดจ่อในบริกรรมภาวนาของตัว เรานึกพุทโธเรานึกบริกรรมใดก็เอาบริกรรมนั้นขึ้นมากำหนดพิจารณา หรือกำหนดหลักอนิจจังคือความไม่เที่ยงเอามากำหนด ไม่ให้จิตใจ ลุ่มหลงไปที่อื่น คำว่าสติ สติความระลึกได้ เอาอะไรมาลึกก็เอาจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในตัวนั่นแหละยกขึ้นมาระลึก ระลึกรู้ว่าเดี๋ยวนี้เรานั่งสมาธิภาวนา ทางกายเรียบร้อยแล้วหรือ เรานั่งตั้งตัวตรงไหม เราปล่อยให้ความง่วงเหงาหานอนเข้ามาทับถมไหม นิวรณ์ทั้งห้า มันมีอยู่ห้าข้อกามฉันหมายถึงความรักใคร่พอใจในรูปรสกลิ่นเสียง พยาบาท พยาบาทอาฆาตจองเวรโกรธให้คนโน้นคนนี้โกรธให้สัตว์สิ่งเดรัจฉาน เมื่อโกรธให้ใครแล้วก็โผกโกรธไว้อันนั้นแล้วว่า ความพยาบาทอาฆาตจองเวร ไม่ดีละทิ้งออกไป เจ้าถีนมิทธะนี้ สำคัญมาก พระแต่ก่อน องค์หนึ่ง ท่าน สู้ด้วยการ เดินจงกรม แรกท่านก็เอาเท้าเดินกลับไปกลับมา เท้าก็แตกไป เลือดไหล แต่ความเพียรของท่านไม่ท้อถอย เท้าแตกก็เอาเข่าเดินมือเดิน คือว่าเดินนาน เพื่อไม่ให้มันหลับไหลให้มีสติ ภาวนาพุทโธไป นานเข้าเข่าก็แตก มือก็แตกเลือดไหล คลานไม่ได้ ทีนี้ท่านก็ยังไม่ถอยความเพียร ท่านนอนขวางทางจงกรมกลิ้งเอา พุทโธกลิ้งไปพุทโธกลิ้งไปสุดทางจงกรมกลิ้งกลับมาอีก พุทโธกลิ้งอยู่อย่างนั้นแหละ จนถึงทางสุดตรงนี้ก็กลิ้งกลับไป ไม่รู้ว่ากี่ครั้งกี่หน ผู้มีความเพียรถึงขนาดนั้น เลยองค์นั้นได้สำเร็จใน ทางจงกรม ด้วยการกลิ้งเป็นครั้งครั้งสุดท้าย คือว่ากลิ้งนั้นมันไม่แตกไม่หักที่ไหนมันความหนักเสมอกัน กลิ้งไปมันเสมอภาคไปไม่หนัก ถ้าเดินมันไปหนักที่เท้า คลานมันไปหนักที่เข่าและมือ จึงได้แตก ถ้านอนเหยียดยาวขวางทางจงกรมแล้วก็กลิ้งไปเท่าไรเท่ากัน ไม่มีการแตก จนเรียกว่าไม่รู้ว่ากี่ครั้งกี่หนเลย ท่านเอาจนได้สำเร็จ เป็นพระโสดาเอาจนได้สำเร็จเป็นพระสกิทาคา ท่านกลิ้งอยู่อย่างนั้นจนได้สำเร็จเป็นพระอนาคามีผล กลิ้งต่อไป จนเป็นพระอรหันตาทินาศกจบพรหมจรรย์ ก็เป็นอันว่าได้ชัยชนะอย่างสูงสุด ท่านไม่กลัวละท่าน ท่านไม่กลัวตาย ท่านไม่กลัวเจ็บ อะไรอะไรเรียกว่าจิตใจสำคัญ นั่นแหละ ถ้าเราทุกคนเราทุกองค์ เอาขนาดนั้น ถีนมิทธังนิวารณังเข้ามากำกายไม่ได้ กามฉันก็ละได้ พยาบาทอาฆาตจองเวรซึ่งกันและกันก็ละได้เลิกได้ ความฟุ้งซ่านรำคาญคิดไปไม่มีหลักมีเกณฑ์ก็เอาชนะได้ คนที่มีขี้สงสัยอะไรอะไรก็สงสัยทางนั้น ก็จะละได้ขาด คือรวมใจให้สงบระงับลงไปเมื่อใจสงบระงับแล้วมันจะไปสงสัยอะไรอีกเล่า เอาให้จิตใจสงบตั้งมั่น ในจิตใจจิตใจมันก็ไม่ลังเลสงสัย ปฏิบัติภาวนาในใจของตัวเองได้ตลอดไป การภาวนานั้น ไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่เสียงที่เราฟัง มันเป็นการประกอบกระทำในจิตในใจ ให้ใจสงบตั้งมั่น ให้ใจเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส หน้าตาเบิกบาน จิตใจเบิกบาน จิตใจไม่เป็นเจ้าทุกข์เจ้ายากลำบากลำคาญ ถ้าใจมันไม่สงบใจลำบากลำคาญอะไรมันก็เป็นอุปสรรคหมดนั่นแหละ ถ้าเราลุกขึ้น ตั้งขึ้นตั้งใจขึ้นมา พุทโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ธัมโมพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สังโฆพระอริยสงฆ์สาวกเป็นที่พึ่งของเรา เป็นที่พึ่งทางใจเป็นที่พึ่งภายใน เอาจนจิตใจสงบระงับตั้งมั่น ไล่ความขี้เศร้าเหงานอนออกไปให้หมดสิ้น จิตใจก็ย่อมเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส เห็นทุกข์เห็นภัย ว่าการเกิดมาในโลกนี้ เต็มไปด้วยทุกข์ เพียงแต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บบังเกิดมีขึ้นในรูปร่างกาย ก็มีมากมายหลาย หลายโรคหลายภัยคนคนหนึ่ง ย่อมมีโรคประจำอยู่ นอกนั้นก็เป็นโรคที่จรมา เลยสู้มันไม่ค่อยจะได้ เพราะขี้เกียจภาวนา ถ้านั่งภาวนาเอาให้มันสู้กันให้ได้ ไม่ท้อถอย ไม่ให้มันหลบ กิเลสมันหลบไปหลบมา สู้มันไม่ได้อยู่ในนั้น ถ้าสู้จริงๆไม่ต้องหลบไปไหนละทุกลมหายใจเข้าออก มรณังเมภาวิสติ เอาที่นี้เป็นที่ตาย ปัจจุบันเอาปัจจุบันนะธรรมธรรมอันเป็นปัจจุบัน เดี๋ยวนี้เวลานี้ โซ่ลงไปนั่นเลย พุทธพุทโธ โยในใจดวงเดียว ตั้งจิตตั้งใจในจิตใจดวงนี้ให้มันมั่นคงหนักแน่น มีความหนักแน่นเหมือนพื้นพระสุธาหน้าแผ่นดิน เหมือนแผ่นดิน เขาไม่หวั่นไหว จิตใจ ของผู้ภาวนาก็อย่าได้มีความหวั่นไหว ด้วยเหตุการณ์ใดๆ ถ้าคืนไหนวันไหนมันฟุ้งซ่านรำคาญมาก คืนนั้นแหละ จะต้องต่อสู้ แกจะมากมายเท่าไรกิเลสมารสังขารมาร ข้าจะนั่งภาวนาให้มันตายแห้งที่นี่ว่าอย่างนั้น ไม่ต้องมาชวนให้หยุดให้ยั้งตั้งใจลงไป เอาจนสงบระงับลากขาบลงไป ถ้ามันไม่สงบระงับแล้วก็ไม่ต้องย่อหย่อนท้อถอยหมายถึงว่าเราอยู่ในที่ อยู่ของเราเอง นั่งภาวนาให้มันเอาได้ชัยชนะ ถ้านั่งมันง่วงเหงาเหานอนลุกยืนขึ้น พุทโธแก้จิตใจเรื่อยไป ถ้ายืนขึ้นมันยังง่วงเหงาเหานอน เดินจงกรม เดินจน ร่างกายยืดเส้นยืดสายมันก็หายไปเอง ความง่วงเหงาเหานอน ถ้ามันยังสู้ไม่ได้มันก็ง่วงเหงาเหานอนฟุ้งซ่านรำคาญมีมากมายกิเลสในหัวใจมนุษย์ เราก็ต้องตื่นขึ้นลุกขึ้นต่อสู้ทุกลมหายใจเข้าออก เพ่งให้เห็นทุกข์เห็นภัยในการมาเกิดในโลก ไม่ใช่มันมีความสุขสบายอย่างเดียวความทุกข์นั้นมากมาย ความสบายเท่าปลายเข็ม ความทุกข์นั้นเต็มอยู่ในกายในจิต ร่างกายก็มีโรคภัยไข้เจ็บคอยเบียดเบียนอยู่ จิตใจก็กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะ คอยทุ่มแทงจิตใจอยู่ จะต้องตั้งใจปรารภความเพียร ภาวนา ไม่มีใครจะมาช่วยตัวเราดีเท่ากับจิตใจของเราดอก จงเอาจิตใจดวงผู้รู้ผู้ภาวนาอยู่นี่แหละ ช่วยตัวเอง ช่วยไหว้พระสวดมนต์ช่วยนั่งสมาธิภาวนา เมื่อมีความทุกข์กายทุกข์ใจอันใดขึ้นก็ อาศัยความอดทน อดเอาทนเอาไม่นานมันก็หายไป ขันติความอดทนเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ นักปราชญ์ในทางพุทธศาสนามีพระพุทธเจ้าของเราเป็นประธาน ท่านมีความอดทน เหลือมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหม ไม่ใช่ว่าท่านไม่เจ็บไม่ปวดในร่างกายสังขารมันก็มีเหมือนกัน เพราะรูปร่างกายพระพุทธเจ้าองค์พระพุทธเจ้าจริงๆมันก็ เจ็บปวดทุกขเวทนาเหมือนกันแต่ท่านอาศัยความอดทน เมื่อท่านมีความอดทน <coughs> เป็นเครื่องประดับอยู่ พระพุทธเจ้าก็ชื่อว่าชนะมาร เสนามาร ท่านไม่กลัว ท่านภาวนาโลกเดียว ท่านตั้งจิตตั้งใจสูงส่ง ไม่หลงไหลไปตามความสุขสบายในเนื้อในหนัง ท่านเพ่งเพียรโดรู้แจ้งด้วยปัญญาอันชอบ อัฐิกังกระดูกสามร้อยท่อนท่านมองภาวนาทะลุปุโปร่ง ธาตุแท้มันก็ กองกระดูก จิตเราจะมาหลงอยู่ในกองกระดูกนี่หรือ พระพุทธเจ้าของเราท่านทิ้งกองกระดูกแล้ว ตั้งแต่ยังไม่แตกไม่ตายท่านทิ้งคือท่านไม่หลงไม่ยึดเอากองกระดูก ว่าเป็นสุขสบาย กองกระดูก เต็มไปด้วยทุกข์ แต่กองกระดูกจริงๆมันไม่ทุกข์ ผู้ทุกข์ก็คือจิตไม่รู้นั่นแหละ จิตไม่รู้จิตไม่วางจิตไม่ละ จิตไม่วางเฉยต่อเหตุการณ์ใดๆ คอยเป็นทุกข์ไปตามคนตามสัตว์ตามวัตถุธาตุทั้งหลาย วุ่นวายไปไม่มีที่สิ้นสุดนั่นแหละเรียกว่า จิต ไม่เป็นจิตใจของตัวเอง จิตใจตัวเองไม่มีอิสระธรรม จิตใจตัวเองไม่มีขันติธรรม ขันติทีรัสลังกาโลขันติเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ ร้อนเท่าไรก็อดเอาทนเอาหนาวเท่าไรก็อดเอาทนเอา ฝนฟ้าจะตกลงมาเปียกชื้นอะไรก็อดเอาทนเอา เมื่อมีความอดทน ย่อมมีความสุข เมื่อมีทุกข์ไม่ต้องบ่นอดทนเอา พระในครั้งพุทธกาลท่านมีความอดทน เจ็บปวดทุกขเวทนาร่างกายท่านก็อดทนเอา เจ็บจิตเจ็บใจก็อดทนเอา เจ็บใจนั้นเมื่อละกิเลสในใจนั้นได้มันก็ไม่ต้องอดทน มันข้ามพ้นไปได้ ถ้าจิตหลงจิตสำคัญผิด ลืมภาวนาไปรับเอาเรื่องต่างๆเข้ามาเป็นทุกข์เป็นร้อน มันก็ทุกข์ใจทุกข์กิเลสภายในทุกเรื่องต่างๆฉะนั้นจิตใจจงตั้งมั่นลงไปอย่าได้มีความท้อถอย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์ไม่ท้อแท้อ่อนแอหัวใจ ท่านมีความเพียรมีความหมั่นความขยันขันแข็งมีความอดความทน เป็นจิตใจอันน่าสักการะบูชา แต่นั้นเราผู้เป็นสาวกสาวิกา เดินตามรอยพระบาทพระพุทธเจ้าก็ต้องมีความอดทนและมีความภาคความเพียรพยายามด้วย เมื่อมีความอดทนก็ต้องมีความเพียรความหมั่นความขยัน ความเพียรนั้นก็สำคัญมาก วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ไปได้เพราะความเพียร เมื่อผู้มีความเพียรแล้ว การงานใดๆที่ว่ายากก็กลายเป็นการงานง่ายไป เพราะมีความเพียร ความเพียรความหมั่นความขยันขันแข็ง สร้างขึ้นมาให้มีในใจ ผู้ใดมีความเพียรไม่ว่าจะทำกิจกรรมการงานใดๆ ย่อมสำเร็จลุล่วงไปทุกอย่างทุกประการ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม จะสำเร็จลุล่วงไปได้ก็ความเพียร ความอดความทน ความเป็นผู้มีสติปัญญา พิจารณาทำใจให้สงบตั้งมั่น มีสัจจะความจริงใจ มีอธิษฐานตั้งใจมั่นลงไป มีเมตตาแก่สัตว์ มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มีความวางเฉยได้ในอารมณ์ทั้งปวง จิตใจก็ย่อมสบาย นั่งที่ไหนที่นั้นก็ สบาย ยืนที่ไหนที่นั้นก็สบาย เดินไปไหนมาไหนที่นั้นก็สบาย คือมันสบายอกสบายใจ จิตใจสงบตั้งมั่น ย่อมอยู่เย็นเป็นสุขไม่ทุกข์ร้อนประการใด ฉะนั้นอุบายธรรมต่างๆที่กล่าวมานี้ เป็นอุบายธรรมปฏิบัติบูชาภาวนาละกิเลส เมื่อว่าพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง